เทสก่อนส่งครับ ห้าตัว ตัวนี้งานโม เปลี่ยนจาก สิบหก ปุ่ม เหลือทรานซิสเตอร์ แปด ตัว เปลี่ยนจากหม้อแปลง สาม แอมป์เป็น สอง แอมป์ แรงกว่าเดิม ประหยัดไฟกว่าเดิม ไอตัวเดิมมันขับโหลดไม่ค่อยออกนะครับ มันก็เลยเกิดการ overload มันก็เลยดึงกระแสเพิ่ม อันนี้กำลังเหลือๆครับ เทส ห้าร้อย วัตต์
เพิ่งซื้อมาใหม่ไม่ถึงเดือนเลยอะระเบิดแล้ว เข้าใจเดี๋ยวเจ๊ซื้อคืนให้นะคะ เจ๊โชคดีนะมันไหม้อยู่ตรงเดียวไม่อย่างนั้นนะแย่กว่านี้แน่ๆเลย ดีนะที่ไปแย่ที่เดิมแล้วมาแย่ที่นี่อ่ะ
ไปไวๆเลยนะครับ เดี๋ยวคลิปจะยาว แบตก็นี่ ต่อไปก็ สอง แอมป์นะครับ อันนี้ สอง แอมป์ เฮ้ย สอง แอมป์ทรานซิสเตอร์ ห้า ตัว ต่อไปเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็น สอง แอมป์น้ำลึก มานี่ ปรับกระตุกปรับประมาณนี้นะครับ จะพอดี เนี่ย
ผู้หญิงที่เขาก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขามาสนใจผมหรือเปล่า ว่าขอแค่ได้อยู่ใกล้ๆ โดยที่เขาไม่ต้องรู้ว่าผมรู้สึกยังไงแค่นี้ผมก็มีความสุขมาก โอ้ย หล่อมากครับพี่น้อง
สามตัวนี้เหมือนกันนะครับ ก็จะไม่เทสนะ เดี๋ยวคลิปจะยาว เทสแค่ตัวเดียวพอแล้ว โอเคครับ สนใจก็ติดต่อมาได้ ประมาณนี้ ที่จริงก็มีส่งเกือบทุกวันนะครับ แต่ไม่ค่อยได้ลงคลิปเท่าไหร่ รีบเร่งงาน ลูกค้าก็ตามงานกันทุกวันนะครับ อันนี้ก็เตรียมไว้ประกอบพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะทำการประกอบส่งชุดต่อไปนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณหนุ่ม
โอเค ขอจบเพียงเท่านี้ครับ
ไม่ต้องไปหรอกค่ะ